วันที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 เวลา 13 นาฬิกา นายวิเชียรขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วย นายบารมี อินทรสมบัติ ที่ปรึกษาพิเศษนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี นายสาครชาติชำนิ หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี นายสมภพ ร่วมญาติ นายอำเภอนายูง นายเข็มทอง ใจหาญ นางอรวรรณเชื้อกลางใหญ่ ผู้ประสานงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เขตอำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี และผู้นำท้องถิ่น นำถุงยังชีพมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย ในเขตตำบลนาแค และตำบลบ้านก้อง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี จำนวน 460 ชุด โดยจุดที่ 1 นายวิเชียรขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เดินทางไปมอบถุงยังชีพ ให้แก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ในเขตตำบลนาแค อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี จำนวน 238 ชุด และจุดที่ 2 นายวิเชียรขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ได้มอบถุงยังชีพ ให้แก่ประชาชน ตำบลบ้านก้อง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี จำนวน 222 ชุด นอกจากนี้ นายวิเชียรขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ยังได้มอบหมายให้คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ออกแจกถุงยังชีพในจุดอื่นๆ ทั่วทั้งอำเภอนายูง รวม 11 จุด จำนวน 1,693 ชุด จากความช่วยเหลือขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีในครั้งนี้ ได้ช่วยบรรเทาความทุกข์ร้อนของประชาชนผู้ประสบภัยในเขตพื้นที่ดังกล่าวเป็นอย่างมาก
จากที่เฮาได้ประสบอุทกภัยแบบบ่คาดฝัน อยู่ๆน้ำมันลงภูมามันตกนี่จากผมประชุมกับผู้ว่านี่ ทางกรมอุตุเขารายงานว่านายูงนี่ตก 200 มิลลิเมตร น้ำโสม 130 ในเมืองน่ะ 75 มึงดูต่างกันหลายปานใด